ไงเข้ม ไม่ใช่คุปโต
มือบัง
ฮะ ฮะ สงบปังไหม
บางที่ค่ะ
หืม
สงบบางครั้งค่ะ
ปังไม่บ้าง
บางครั้งค่ะ
บางครั้ง แล้วอ่า อะไรชื่ออะไร สุด
ชยานันท์เจ้าค่ะ
แล้วก็เขียนให้น้อยฮะ
ค่ะ
อันนี้ก็จำไม่ได้นะ
ค่ะ
เป็นยังไง
ดีเจ้าค่ะ เงียบดีเจ้าค่ะ
เงียบดีอ่า
แต่แต่ก็ แต่ก็แบบคือพุทโธได้แล้วก็นั่งได้นานกว่าทุกที่แล้วก็เดินได้อะไรได้ แต่มันเหมือนกับว่ามัน มันมันมีความสงสัย ว่า เอ๊ะมัน มันเหมือนมันความที่ว่าเบิกบานใจมันเป็นยังไงเจ้าค่ะ
ความความอะไร
เบิกบานจิตใจเวลามันสงบอะสงสัยจะยังไม่สงบเจ้าค่ะ
ปิติ
<laughs> เพราะฟังธรรมะมาว่าแบบเราพุทโธไปแล้วจิตเราจะนิ่งแล้วก็
อ่ะ
จะเกิดความเบิกบานใจใช่ไหมเจ้าคะแต่โยมพุทโธตลอดนะเจ้าคะแต่ว่ามันก็ยังไม่รู้สึกแบบเหมือนเบิกบานใจเจ้าค่ะ
อ่ะ อ๋อ มันก็ต้องต้องอยู่ต้องต้องสนใจในพุทโธนะ
เจ้าค่ะ
พุทโธกำลังจะเริ่มพุทโธกำลังจะมันจะหยุดพุทโธไม่ก็มานะหรืออะไรพุทโธมันมันช้าหรือเร็วหรืออะไรหรือลึกหรือไม่ลึกนะ
เจ้าค่ะ
เมื่อสนใจร้อยเปอร์เซ็นต์ก็ ก็ทั้งหมดก็หายไปทั้งทั้งจักรวาลก็หายไปนะแต่ของเราก็ยังสนใจนะมันมันเสียงหรือมันมันความรู้สึกมันเป็นอะไรนะมันมันสงบไม่เคยเข้ามานะ เมื่อสนใจเมื่อสนใจในพุทโธมากเราสนใจในลมหายใจเข้าลมหายใจนะฮะ มันมันจะมันจะเงียบจริงนะ แต่ช่วงเล็กบางที่ก็ยังมีความคิดขึ้นมาแต่มันมีความสุขเกิดขึ้นมาแต่อย่าอย่าอยู่กับความสุขนะที่เกิดขึ้นมาหรือไม่อยู่กับความสงบที่เกิดขึ้นมาอยู่กับพุทโธตลอดฮะ ของเราชอบโอ้สุขอ่าแล้วอยู่กับความสุขแล้วความสุขก็หายไปอ๋อทำไมมันหายฮะ เพราะว่าของเราไม่ได้ ไม่ได้ทำงานนะทำงานของเรานะเป็นพุทโธเราอยู่กับพุทโธเราอยู่กับลมหายใจเข้าลมหายใจออกเมื่อไม่ได้ทำงานเลยอยู่กับความสุขนะโดยความเวทนาที่ขึ้นมาและของเราไม่ได้ทำพุทโธ ไม่ได้ทำพุทโธไม่ได้ทำงานเมื่อไม่ได้ทำงานก็ไม่ได้เงินนะในเงินก็เป็นความสงบก็เป็นความความความสุขที่ขึ้นมานะอยู่กับเงินนะเวลาเห็นเงินโอ้ยดีมากดีมากนะเดี๋ยวนี้เงินก็หายไปอ๋อเสียใจ เนี่ยต้องอยู่กับพุทโธตลอดถึงถึงพุทโธมันจะจะม้วนเองนะฮะ มันจะม้วนตลอดเวลาและมันจะอยู่ง่ายและและความสงบขึ้นขึ้นง่ายแต่ช่วงแรกก็มันจะเป็นมันมันจะมาอยู่กับพุทโธเออเนี่ยเนี่ยอะไรนะเอออยู่กับพุทโธนะมันมันตึงกลับนะตึงกลับนะมันอยู่กับพุทโธนะ นะบางที่บางที่ก็นะมันมันที่ที่สำคัญนะส่วนมากของเรานะมันอยู่ในอดีตหรืออนาคตนะ และบางช่วงนะทำทำทำนั่งสมาธินะเมื่อจิตมันออกนะ จะรู้นะมันจะอยู่ในอนาคตบอกว่าอนาคตและจึงกลับมาพุทโธนะจะอยู่จะจะรู้นะมันอยู่ในอดีตฮะบอกบอกตัวเองอดีต จึงกลับนะพุทโธพุทโธพุทโธนะเฮ้ยอยู่กับเวทนาเอออยู่กับเวทนาบอกว่าเวทนาพุทโธพุทโธพุทโธนะ ถึงรู้นะมันใช้จะไปไหนจิตจะไปที่ไหนฮะ สุดท้ายก็รู้อยู่นะและและและหลังหลังนั่งสมาธิก็ถามตัวเองนะมันอนาคตนะมันอนาคตก็ยังไม่มาแล้วมันทำไมอยู่ในอนาคตนะพิจารณาเรื่องนี้ก็อดีตก็ผ่านไปแล้วแกไม่ตกนะทำไมต้องอยู่ในในในอดีตนะ เพราะว่าเมื่ออยู่ในอนาคตหรืออดีตก็ไม่ไม่อยู่ในปัจจุบันไม่รู้ตัว นะ และที่สำคัญที่ของเราฝึกว่ารู้ตัวนะเกิดอะไรขึ้นนะเจตนาที่เกิดขึ้นนะก่อนความคิดขึ้นมาก่อนความช้ำขึ้นมามันมีเจตนาให้คิดนี่คิดแบบนี้นะแต่ยังความคิดยังไม่ออกมานะนี่มันเรียกว่าสติที่ที่รู้ตัวรู้ฮะอะไรเกิดขึ้นในใจเข้าใจไหมเข้ม นะ นะแบบนี้ก็สำคัญนี่มันสตินะช่วงแรกก็ฝึกแต่สมาธินะแต่สติยังไม่ได้ฝึกนะฝึกนะ น่าจะต้องรู้นะ ความรู้นั้นเป็นสตินะรู้ตัวเกิดอะไรขึ้นเจตนาเกิดขึ้นนะมันสัมผัสนี่เกิดขึ้นนะแต่ไม่ได้ออกนะ ไม่ได้ออกในความคิดนะรู้ไม่ได้เจตนาแล้วบอกว่าไม่สนนะนะรู้มีสัมผัสนะไม่สนนะสัมผัสนี่สัมผัสความรู้สึกเนี่ย มันไม่สนใจนะแต่รู้อยู่นะ นะความรู้นี่มันสำคัญนะ และเมื่อมีเมื่อใจมันสงบนะไปพิจารณาดูร่างกายนะ บางที่ก็พิจารณาร่างกายทำให้ทำให้ใจสงบเหมือนกันนะ เข้าใจไหมจะช่วยกันนะแต่มันไม่เยอะช่วงแรกก็ไม่เยอะเท่าไหร่นะมันหนึ่งชั่วโมงบางที่ก็สองชั่วโมงวันละนะแต่ส่วนมากก็ก็ฝึกสมาธิและฝึกสตินะสติก็สำคัญนะเวลาเดินขึ้นมานะมีความคิดอะไรขึ้นมาที่ที่วันวันก่อนก็พูดนะนะตอนไปตอนเย็นก็ก็ก็ น่าลึกนะเกิดอะไรขึ้นเวลาเวลาเวลาเดินขึ้นมามีความคิดอะไรบ้างที่ขึ้นมาหรือความจำอะไรนะและหลังจากนี้ทำอะไรบ้างทำอะไรบ้างและความคิดอะไรบ้างความเวทนาอะไรบ้างความเนี่ยนะนะลึกดูนะถึงเห็นอยู่นะมันชิดจะไปที่ไหนตลอดเวลานะเข้าใจไหมเนี่ยมันจะเข้าใจนะมันจะชิดไปที่ไหนและและและสุดท้ายก็ก็เห็นอยู่นั่นไม่มีประโยชน์ นะ มันไม่มีประโยชน์ทำให้ใจมันไม่สงบ นี่มันใช้ต้องเข้าใจเวลาออกนะมันจะมันมันความมันจะเอาความปุนวายเข้ามา แต่ใจยังไม่เข้าใจเพราะว่าของเรายังไม่ได้พิจารณาดูนะ ไม่ได้เห็นนะเราใจไปที่ไหนเพราะว่านั้นมันตั้งแต่เกิดมานะมันใช้ อยู่นอกตลอดเวลาฮะ ภาคเข้าใจไหม
เข้าใจเจ้าค่ะ แต่ตอนนี้รู้สึกว่าไม่ได้เรื่องเลยเจ้าค่ะหลวงพ่อ
ก็ไม่ได้เรื่องไม่เป็นไร ก็ทำให้ต่อไปฮะมันมันเด็กนะมันเด็กมันสองขวบ บอกแม่ไม่ได้เรื่องนะมันจนไม่ได้นะเดี๋ยวแม่ต้อง <laughs> หยอกตลอดเวลาฮะ ฮะมันจะขึ้นและหล่อมขึ้นและหล่อมก็ไม่ต้องสนใจ สุดท้ายก็ก็มันจะอยู่นะยืนได้ฮะ สุดท้ายก็อยู่กับ Buddha นะ มันนี่มันถอนใจ และความถอนใจมาจากกิเลสที่บอกว่าไม่ได้ คนไหนที่พูดนะนี่ ของเขาต้องเข้าใจนะเมื่ออยู่เวลานั่งสมาธิเดี๋ยวนี้จะหนึ่งชั่วโมงอยู่กับพุทโธ ทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นมาจากกิเลส มันจะเห็นนะมันกิเลสมาแต่มาแบบไหนมาได้ยังไงฮะโอ้ไม่ได้ไม่ได้วันนี้ไม่ได้สงบฮะมันกิเลสมันร้องไห้ฮะ
แทนที่มันจะก้าวหน้ามันก้าวถอยหลังค่ะ
เนี่ย ก็นี่เพราะว่าของเราฝังกิเลสนะ มันถอยนะมันเพราะว่าฝังกิเลสโอ้ยไม่ไม่ไม่ได้เรื่องวันนี้ไม่ได้เรื่องนอนดีกว่านะ
ถอยตั้งหลักก่อนเจ้า ถอยตั้งหลักก่อนแล้วสู้ใหม่เจ้าค่ะ
ใช่เนี่ยมันมันกิเลสก็ก็ก็โลกเขาตลอดเวลานะเมื่อสู้สู้ฟัดกันอีกนะมันจะมันจะได้สงบนะ เข้าใจไหมไม่ต้องถอนใจฮะ
หลวงพ่อเจ้าค่ะคือตอนที่เราเดินเดินจงกรมเนี่ยเจ้าค่ะเราก็พุทโธใจเราอยู่พุทโธเจ้าค่ะแต่ทีนี้เราเดินไปสักประมาณชั่วโมงนึงเนี่ยมันได้ยินเสียงประตูดังตุ้มอย่างเงี้ยเรากรี๊ดสุดเสียงเลยอะแปลว่าเราขาดสติใช่ไหมเจ้าค่ะ
ใช่เวลา เมื่อตกใจนะ
แต่ใจเราอยู่ที่พุทโธเจ้าค่ะ
อ่ะเมื่อเมื่อตกใจนะเมื่อได้ยินเสียงอันเดียวก็มันไม่ไม่ไม่ได้แปลว่าขาดสติแต่เวลาตกใจเออ เนี่ยมันขาดสติสติก็ไม่พอนะเพราะว่าสติก็รู้นะเออโอเคเสียงนะแล้วเราจะอยู่กับพุทโธตลอดนะ แต่เวลาเห็นมันตกใจนะอ่ะมันจะรู้นะมันยัง มันยังหลับอยู่นะ สติยังหลับอยู่นะ
เจ้าค่ะ แปลว่าไม่ขาดสติใช่ไหมเจ้าค่ะแปลว่าแวบขึ้นแวบ
มันมันขาด มันสติยังไม่เต็ม
อ๋อเจ้าค่ะ
อืม ฮะ บางที่ของเราคิดว่าเออสติดีก็สงบดีแต่เนี่ยแปลว่ายังไม่ถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ฮะ ฮะเมื่อถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อมีสติ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไป ก็เห็นนะโอ้ยที่นี่ยังไม่มีสติที่โน่นยังไม่มีสติที่นั่นยังไม่มีสติโอ้ยมันมันตลอดเวลานะ ก่อนไม่ได้เห็น ฮะเมื่อเมื่อสติยังไม่เต็มที่เมื่อสติมันสามสิบโอ้มีสติตลอดเวลาแต่ไม่ใช่ ฮะ เพราะว่าเมื่อสติขึ้นขึ้น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะและ หกสิบเปอร์เซ็นต์ มันใช่โอ้ที่นี่ไม่มีสติที่โน่นก็ไม่มีสติที่โน่นก็ไม่มีสติโอ้แย่มากนะแต่มันอาจจะดีนะ แต่แท้จริงนะมันดี เพราะว่าเดี๋ยวนี้มันไม่เห็น มันเดี๋ยวนี้มันเห็น เมื่อไม่มีสติ
อ๋อเจ้าค่ะ
เข้าใจ
เข้าใจเจ้าค่ะ
ก็ก็หลวงพ่อก็ฝึกก็เหมือนกันโอ้มีมีสติตลอดเวลาฮะเนี่ย บางทีก็เป็นอย่างนั้นนะแต่เวลาสติมันขึ้นนะเวลามันรุนแรงนะมันสมาธิขึ้นขึ้นตลอดเวลานะมันเช่นโอ้ทำไมทำไมเดี๋ยวนี้มันมันสติก็หายไปสติก็หายไปสติก็หายไปโอ้ย ภาวนาก็ไม่ได้เรื่องแต่สุดท้ายก็เห็นอยู่อ๋อก่อนก็ไม่ได้เห็น เดี๋ยวนี้จะเห็นนะฮะ เมื่อยังเห็นมีสตินะมันยังไม่พอ เข้าใจ
ใจเจ้าค่ะ
เนี่ยไม่ถอนใจฮะเนี่ย มันกิเลสก็หาทางออก อยากให้ อยากให้เราเลิกกันนะ โอ้เดี๋ยวเหนื่อยวันนี้ก็ไม่ดีนะพรุ่งนี้ทำต่อไป เนี่ยมันกิเลสนะอะไรของเราฟังกิเลสตลอดเวลาฮะ ไม่ต้องนะบอกว่าโอเคโอเคไปไปนอนเลยผมนั่งที่นี่นะ บอกกิเลสนะบางทีก็คุยกับกิเลสก็ได้นะบอกว่าไม่อยากไม่อยากจะเดินทางกรมโอเคไม่ต้องเดินผมเดินเอง ไม่อยากนั่งอยากนอนก็ไปนอนสิแล้วอย่ากวนเรานะ เนี่ย เพราะว่ากิเลสก็ไม่ใช่เรา เมื่อเข้าใจเนี่ยมันกิเลสก็เป็นกิเลสนะมันเราก็เป็นเรานะกิเลสก็ไม่ใช่เราฮะแต่กิเลสก็โลกเราเอาเป็นเราเป็นเราโอ้ง่วงง่วงง่วงนะฮะ
อยากนอนก็ไปนอนอย่ามายุ่งกับนั่ง
อย่าอย่ามายุ่ง
ไล่มาเลยใช่ไหมหลวงพ่อ
ฮะก็ไปนอนสิอย่าอย่ามายุ่งกับเรา
แล้วตอนที่เรานั่งอยู่นะเจ้าคะ
อืม
แล้วเรานั่งพุทโธไปใช่ไหมเจ้าคะแล้วมันก็หายไปเลยพุทโธ
อืม
แล้วเหมือนเราหลับไปเลยอะเจ้าค่ะ
ใช่มันหลับแต่มันไม่มีสติ
พอตื่นมาทีมันเป็นชั่วโมงแล้วเจ้าค่ะ
บางทีก็ช่วงแรกนะเมื่อจิตมันปกติของเราฝึกตลอดเวลาเมื่อจิตมันสงบมันจะนอนหลับนะเวลาไปนอนนะเมื่อเมื่อคิดมากนะนอนไม่หลับนะอย่านอนหลับก็เป็นพุทโธพุทโธมันทำให้สงบนะเวลาอ่าเวลาสงบนะมันจะนอนหลับนะแต่เดี๋ยวนี้ต้องต้องพูดว่านะอ่ะเดี๋ยวต้องต้องดูนะเจตนากำลังกำลังจะสงบโอเคอันตรายเดี๋ยวจะนอนหลับนะอ่ะเดี๋ยวอยู่กับพุทโธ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 และไม่นอนไม่หลับนะ
นึกว่าเข้าฌานเจ้าค่ะ
ยังไม่เข้าใจ
นั่งไปพุทโธแล้วมันนิ่งไปเลยอ่ะตื่นมาทีชั่วโมงนึงเอ๊ะเราไปเข้าฌานหรือเปล่าอะไรเจ้าค่ะ
เออ มันจะเห็นชัดเจนนะ เมื่อออกจากนอนหลับนะมันเหนื่อยใช่ไหม
มันมันก็รู้สึกแบบเหมือนโล่งๆสมองอย่างเงี้ยเจ้าค่ะเหมือนได้นอนเจ้าค่ะ
อืม
พอพุทโธไปเจ้าค่ะพุทโธไปสักประมาณ
เออ
สักแบบ ครึ่งชั่วโมงเจ้าค่ะแล้วมันก็จะนิ่งแล้วก็เหมือนมีความสุขเหมือนแบบไม่รู้อะค่ะพอพอมาอีกทีชั่วโมงนึงมันเหมือนตื่นนอนนะคะ
เออ เออ เออ
แต่เราไม่ได้นอนนะเจ้าค่ะ
เนี่ยก็ก็นี่เรียกว่าสมาธินะ
อ๋อแต่ว่าในในตอนที่เรานิ่งไปเราไม่มีอะไรในความคิดเลยนะเจ้าค่ะ
เออ
แต่พอว่าเราลืมตาขึ้นมาชั่วโมงเราเหมือนเราสดชื่นอ่ะเหมือนเรา
เนี่ยมันเรียกว่านะมันออกจากสมาธิ
อ๋อ
นี่มันเรียกว่าสมาธินะ บางที่บางคนก็เป็นฌานแต่ส่วนมากก็ไม่เป็นฌาน
แต่เราไม่มีพุทโธแล้วนะเจ้าค่ะ
ฮะ
แต่ไม่มีพุทโธแล้วนะคะช่วงจังหวะนั้นอ่ะ
แต่ต้องต้องต่อไปนะต้องต้องฝึกให้อยู่พุทโธต่อไปนะ
อ๋อเจ้าค่ะ
เมื่อเมื่ออยู่กับสมาธิก็ต้องมีพุทโธพุทโธตลอดนะ
อ๋อ
ถึงพุทโธก็หายไปถึงคิดไม่ออกถึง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 มันสติมันมันแน่นแน่นแน่นมากนะมันพุทโธคิดไม่ออกนะเนี่ยและและเข้าสู่กับความรู้นะและทั้งโลกทั้งจักรวาลก็หายไป
อ๋อเป็นแบบนั้นเลยเจ้าค่ะมันเหมือนแบบทุกอย่างหายไปเจ้าค่ะ
ก็ก็เป็นไปได้นะบางที่ก็แต่ ส่วนมากก็อยู่กับความสงบนะ
เจ้าค่ะ อยู่แบบสงบแต่ไม่รู้ว่าได้
นะ อยู่กับความสงบก็เลยพุทโธก็ก็ก็มันหายไปนะอยู่กับความสงบแต่แต่มันมันยังเป็นสมาธินะเรียกว่าสมาธิหรือเป็นอาจจะเป็นฌานก็ได้นะ แต่ไม่เป็นไรก็ก็การเดียวกันนะเวลาออกเวลาออกจากสมาธิหรือออกจากฌานมันมีกำลังนะมีกำลังและสดชื่นด้วยนะมันหลังจากนี้ก็ต้องทำพิจารณาร่างกายแน่นอนนะเพราะว่ามันมันมันใช่มันมัน มันรวดเร็วนะอ่ามันมันสติมันมันแรงขึ้นนะและและเห็นชัดเจนนะ แต่ไม่นานมันจะเสียนะ
คือปกติอยู่บ้านเนี่ยจะป่วยตลอดเจ้าค่ะเข้าโรงพยาบาลตลอดเลยเจ้าค่ะ พอมาอยู่วัดหายป่วยเลยเจ้าค่ะ
ใช่ไหม ใช่ ก็เป็นไปได้นะ
เจ้าค่ะ
เพราะว่าเนี่ยมัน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 ร่างกายต้องการความสงบนะความหวงทำให้เราลงป่วยฮะ ห่วงเรื่องนี้ห่วงเรื่องโน้นนะคิดเรื่องนี้คิดเรื่องอนาคตนะมันทำให้ทำให้บางคนก็ก็ก็ป่วยนะนะเวลาเวลาอยู่กับพุทโธอยู่ในสมาธิมัน ร่างกายก็มีกำลังมีมีพลังให้ให้สมตัวเองนะ
กลับไปบ้านสิบวัน ป่วยทุกวันเลยเจ้าค่ะ ท้องอืดนอนไม่ได้
เพราะว่าเพราะบางที่บางที่ก็เป็นอย่างนั้นเพราะว่าไม่ได้ไม่ได้ภาวนาก็ไม่พอนะฮะและและใช่นะมันใช่ของเราอยากภาวนาแล้วเวลาอยู่ในบ้านนะทำนี่ทำโน่นก็ใช้มันป่วยนะ แล้วเวลาเวลาเข้าเข้าเข้าที่วัดนะแล้วแล้วภาวนาตลอดนะอ่ะ มัน
แข็งแรง
ความป่วยก็หายไป
เจ้าค่ะ
นะ ก็หลวงพ่อเคยเป็นเหมือนกัน
อ๋อ
ฮะเมื่อไม่ได้เมื่อไม่ได้ภาวนานานนะมันมันลงป่วยนะมันไม่สบายทุกสิ่งทุกอย่างนะฮะแต่เวลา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 ไปเวลาไปนั่งสมาธิอ๋อไม่ไม่ไม่เกินสามสี่วันนะ
เจ้าค่ะ
หายไป โอเคเข้าใจไหมมีคำถามไหม ครูบาอาจารย์ต้อมนะ มีคำถามไหมไม่มี โอเค แปลให้ฟัง
เขาก็อยากคริสต์มาสค่ะ
อืม
ค่ะ
ไม่หรอก <laughs> ตั้งแต่นั้นว่าหลวงพ่อไม่อยากคริสต์มาสที่วัดเรา
เนี่ยไม่ไม่ต้องฟังใช่ไม่ต้องคิดมากไม่ต้องฟังกิเลสด้วย เนี่ย กิเลสบอกโอ๊ยมันไม่ไหวไม่ไหวเออมันไม่มีผลนะไม่เห็นผลอะไรเนี่ยมันฟังกิเลสนะ แล้วเชื่อ
หลวงพ่อบางทีก็น้อยก็คิดว่าโอ้ที่พระท่านสึกก็เพราะ มีความรู้สึกอย่างนี้
ใช่ เออนอนหลับเออสบาย
ที่พระท่านบอกว่ามันเป็นแบบนี้ที่ท่านสึกออกไปเพราะอย่างนี้
ใช่จะนอนหลับนะถึงถึงวันถึงวันตายนะมันจะโอ้ทำไมมันร้อนจัง อยู่ที่ไหนฮะ ตกนรกแล้ว